เอาแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับคนดูผมก็จะมาเล่นเซต skill combo สุดโหดสุดโกงนะครับ ก็เป็นเซต skill combo ของตัวละครอย่างเคนตะนะครับ ตัวนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าคนใช้โคตรเยอะนะครับ เออโหดด้วยนะคนดูคือแบบว่าตัวนี้นะครับเมื่อเราหนึ่งหนึ่งเนี่ยคือแบบไหวทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ skill ตัวละครกันนะครับ ว่าผมใช้ตัวอะไรกันบ้างนะ ก็บอกได้คำเดียวว่าใครที่กำลังมองหา combo ไต่ rank นะ ต้องเซตนี้เลยนี่ ที่ผมใช้ก็จะเป็นเซตนี้นะคนดูก็จะมีตัวของนี่นะตัวแรกที่ผมใช้ก็จะมีตัวฟอร์ดนะคนดูที่ผมใช้นะ ก็เมื่อเราโดนโจมตีนะครับ เราจะได้รับอ่าค่าเลือดนะ หรือว่าได้เด้ง เอช พี สิบ หน่วยนะครับ เป็นระยะเวลา สี่ วิเออโคตรโกง ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวของแอนดูนะครับ ตัวนี้ก็ลดความเสียหายของเกราะนะ เออ คือเรียกง่ายๆ ก็คือเกราะมันจะพังยากนะคนดูถ้าใช้ตัวนี้ และตัวต่อมาก็ เรียกได้ว่าผมเล่นค่อนข้างที่จะเยอะที่สุดแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวของรูกูเอต้านะคนดูตัวนี้นะครับ ก็จะได้รับค่าโล่สูงสุดคือ สี่สิบห้า หน่วยอย่างโกง และตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวของพระเอกของเราเนี่ยเคนตะนะครับคนดูเราจะสร้างอ่า สร้างโล่นะ ป้องกันความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์เออ โคตรโกง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเซต skill นะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าเซต skill นี้จะคว้าที่หนึ่งได้หรือเปล่านะครับคนดูไปกันเลยดีกว่า ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม FreeFire ราคาถูกต้องนี่เลย CookieLand Shop บริการเติมเกม FreeFire ราคาถูก ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop เติมเกมไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ และจังหวะนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับคนดูแล้วก็อยู่กับ map หาดตะวันนะ และในเกมนี้นะครับผมก็กดมาโซโล่นะครับ เออ นี่โดดมาก็ได้พาราเฟลนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญห้าร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าปืนนี้มันอ่านว่าอะไรนะคนดู มันอ่านว่าพาราฟาวหรือพาราเฟลวะคนดู เออ ใครรู้ก็คอมเมนต์ก็บอกใต้คลิปด้วยนะ มาซึ่งในเกมนี้นะครับ เราจะมาลองดูครับว่าเซต skill ที่พี่จัดมาเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่านะคนดู ก็เราก็จะมาฟาร์มของกันก่อนนะแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาผมพูดเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าไง อาจจะหายหายช่วงไปนิดนึงนะครับ พอดีช่วงนี้กลืนน้ำลายบ่อยนะครับ เพราะว่าอ่าเป็นหวัดอยู่นะคนดูก็ดูแลสุขภงสุขภาพกันด้วยนะ ช่วงนี้คือเรียกได้ง่ายก็คือฝนตกบ่อยนะเออบ้านใครฝนตกบ้างนะ คือแบบว่าแถวผมนี่คือฝนตกแทบทุกวันนะเออ ก็ดูแลสุขภงสุขภาพกันด้วยนะ แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนด้วยนะคนดู เดี๋ยวเราขออนุญาตดู เอ้ย มันวิ่งมาว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าจะมีคนอยู่ข้างบนหัวผม เมื่อกี้คือมันสไลด์มานะคุณดู เดี๋ยวจังหวะนี้ก็ต้องไปดักนะ ซึ่งในเกมนี้เราจะเล่นเป็นอาร์คแล้วกันนะ ปืนระยะไกลนะ เรียกได้ว่าเป็นปืนที่อ่า damage ค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะครับ แล้วก็ลากหัวโคตรง่ายนะสำหรับปืนอาร์คนะคุณดู ใครชอบเล่นก็น่าจะรู้ดี จังหวะนี้วิ่งมาแบบนี้อ่ะเอ้ย มาดิ นี่ไง อัดตัวก็ล่วงได้ โอ้โห แล้วอาร์คผมก็อัพเป็นเลเวลหนึ่งนะคุณดู นี่เราก็จะพันโยงพันยาก่อนนะ รู้สึกว่าเมืองนี้มันน่าจะมีอีกคนหรือเปล่านะ เมื่อกี้คือแบบว่ามีคนด้วยนะคุณดู หลายหลายเติบอะคือเมื่อกี้คือแบบหลายเติบเลยนะ มา โอเค แล้วโดนผมเปิดไปเจอคนว่ะ ไอตัวนี้ โอ้ย ไอตัวนี้มันเล่นโทก้อน โอ้โห ปืนลูกรักผมเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะสลับมาเป็นโทก้อนนะสำหรับปืนชาร์จในเกมนี้ ไป สไลเดอร์มา สไลเดอร์มา อ้าว เฮ้ย น้องสาวไปไหนละจ้า เอ๊ะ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 นี่กระโดดมายังไง เปิดโล่เลยนะคุณดู มาดิ มาดิ
Double kill.
มานี่ นี่ไงโอ้โห ไม่ทันได้ยิงนะ คือแบบว่าไม่ทันได้ยิงนี่ก็คือหลับไปแล้วนะ <laughs> ยังไม่ทันได้ตอบโต้ก็วูบแล้วนะครับ เออ ซึ่งโซโล่นะครับ มันสามารถเกิดใหม่ได้หนึ่งครั้งนะคุณดูก็ ไอตัวนี้มันอาจจะมาล้างแค้นผมก็ได้นะคุณดู เดี๋ยวขออนุญาตซิกแซกเฮ้ย และเหมือนข้างบนจะมีคนยืน airdrop อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย แล้วคนน่าจะเยอะน่าดูนะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปหล่อยแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห มันกำลังเปิดกันเลยนะคุณดู เออ มาดิ แล้วยังไง โอ้ย ข้างหลังก็มี อือหือ ตอนนี้ผมมีโล่อยู่ประมาณห้าสิบนะ ถือว่าโอเคเลยนะคุณดู ก็เรียกได้ว่าถ้าหนึ่งหนึ่งนี่คือไหวทุกคนนะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วมานั่งทำอะไร โอ้โห มันรู้ทันว่าคุณดูลากผมไม่โดน ยังไง วิ่งไปไหน จังหวะนี้วิ่งไปไหน ยังไง เปิดฮิวไปก่อน เปิดฮิวแล้วตามด้วยโทก้อน ตามด้วยโทก้อนเรียบร้อย
Triple kill.
เฮ้ย หลังเข้า หลังเข้า ใจเย็นเด้อ พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห แล้วเลือดผมเด้ง คุณดูตอนนี้ โอเค เฮ้ย ข้างหน้าก็มีคนว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้นี่มันเพิ่งโดดมาหรือเปล่าวะ มันน่าจะเล่นปืนกล็อกนะคุณดู มาดิ ยังไง วัดเชิงป้า วัดเชิงป้า รู้สึกว่าแถวนี้คนน่าจะหลายเติบนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตหามุมเล่นก่อนนะคุณดู ซึ่งตอนนี้ผมมีค่า เอช พี อยู่ที่ หกสิบห้า หน่วยนะครับ ค่า เอช พี ก็คือค่าโล่นะ แล้วเหมือนข้างหน้าก็จะมีคนด้วยนะคุณดู มาดิ ยังไง ยังไงให้มันปาระเบิดมาว่ะ ก็มาดิครับ เฮ้ยแล้วรถรถมาอะไรตรงนี้ อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็เรียบร้อย
Quadra kill.
ตัวแตกไปเด้โอ้โหแล้วผมได้มาสี่ kill แล้วนะ คือแบบว่าเซต skill นี้เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะคนดูคือเปิดเข้าไปสวนเข้าไปวัดได้เลยนะ เรียกได้ว่าถึกมากเซตนี้นะคนดู โอเคเดี๋ยวดูดิไอ้ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าโอ้โหมียาใหญ่นะ แล้วก็โอ้โหไอ้นี่มีทั้งปืนระยะไกลไม่ว่าจะเป็น เอ ซี หรือ Woodpecker กง Woodpecker ก็มีเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วมันจะมีคนหล่อยผมว่ะ ข้างบนมีคนนะคนดู อ่ายังไงยังไงเทียนไข่หรือตะไบ จังหวะนี้เข้ามาที่ซ้ายมือยังไงเฮ้ยมันรู้ทันว่ะมาดิวัดเชิงเบ้าโผล่มาดิโผล่มาดิโดนหัวไปเม็ดนึงยังไงจังหวะนี้ก็ต้องปาระเบิดไอซ์ไปก่อนเฮ้ยมันปาระเบิดไอซ์สวนผมมา มาดิเปิดโล่ยังไง มาดิไปไหนแล้วโอ้โหหนีว่ะโอ้ไม่ก็หนีไปไหนอะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วดูโอ้โหแล้วแม่งอย่างไวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เองนั่งพันยาเหรอ เมื่อกี้เองนั่งพันยานั่งพันยาอ๋อนี่ไงตัวแตก
Dominating.
<coughs> โอ้ย คันจมูกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับคุณดู มาแล้วตอนนี้ก็คือได้มาห้าคิวแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ก็คนก็เหลือประมาณยี่สิบสี่แล้วเหมือนจะมีคนโดดมาใหม่แต่ตอนนี้ก็ไม่มัวรีรอปาระเบิดไปหนึ่งลูกแล้วก็ปาน้อยหนาไปอีกหนึ่งลูก ปุ๊โอ้โหโดนไปเก้าสิบแปดไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตขอแค่เม็ดเดียวโอ้โหโดดมาจะมาฟาร์มของที่นี่ได้ไงที่นี่มันเมืองเดือดนะไอ้น้องรักเออ
Unstoppable.
โอเคไม่รู้ว่าแถวนี้มันจะหมดคนหรือยังนะรู้สึกว่าคนมันรู้สึกว่าคนคือแบบว่ามาเรื่อยๆเลยนะเมืองเนี้ย ไม่รู้ว่า มาทำอะไรกันเออแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีตัวด้วยมาดิจังหวะนี้อาร์คเลเวลสองอาร์คเลเวลสองรู้สึกว่า damage ค่อนข้างจะแรงเลยนะก็มาดิครับถึงกับต้องพันยากันเลยทีเดียวเชียวเฮ้ย วี ไอ พี สามเฮ้ยมันหนีมันหนีคนดูมันหนีหนีไม่รอดหรอกหนีไม่รอดหรอก หนีไม่รอดหรอกเรียบร้อยแต่หนึ่งเอาเฮ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีตัวดักด้วยนะโอ้โหแล้วมาตั้ง
Rampage.
ice wall ทันนะคนดู เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเมื่อกี้ได้ kill ฟรี เดี๋ยวน่าจะถอยนะคนดู เดี๋ยวถอยไปตั้งหลักก่อนนะเดี๋ยวจะไปซื้อคงซื้อของกันสักหน่อยนะครับซึ่งในเกมนี้ดูดิและตอนนี้ก็มีเหรียญอยู่ประมาณพันสี่เฮ้ยเฮ้ยโดนตอดโดนตอดใจเย็นเด้อเฮ้ยข้างหน้ามีคนโอ้โหข้างบนก็มีคนนะคุณดูเดี๋ยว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 เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนั่นไงมันวิ่งไปข้างบนยังไง โดนไปสองสามเม็ดก็ถือว่าเจ็บจังหวะนี้ก็ปาระเบิดละลายไอวอลไปหนึ่งเทยังไงโผล่มาดิโผล่มาคือหัวแตกนะโผล่มาคือหัวโผล่มาคือหัวแตกนะน้องนี่ไงเจอปืนอาร์ครากกระบาลแล้วอาร์คผมก็อัพเป็นเลเวลสามแล้วนะคุณดู
Killing spree.
นี่ก็เก็บของมาแล้วกัน โหของค่อนข้างที่จะฟูลเลยนะ แล้วดูดิ และยาผมเอามาทำไมครับเนี่ยสิบสี่กล่องนะคุณดูเออแล้วตอนนี้ก็คนก็เหลือประมาณสิบเก้าคนนะ และผมก็ได้มาแปดคิวนะคุณดูเกมนี้ เออมาดิจะไหวหรือเปล่านะคุณดูสำหรับเซต skill ของเคนตะนะ เออมาเดี๋ยวเราจะซื้อเออเฮ้ยเหมือนข้างหน้าจะมีคนด้วยนะคุณดูเมื่อกี้เห็นแบบแบบ น่าจะเออใช่ใช่มีคน จังหวะนี้ยังไงเองหนีพี่ไม่พ้นหรอกไอ้น้อง ผมเจอแล้วผมเจอแล้วอ้าวมันหลบหลังอยู่ต้นไม้นะคุณดู หลังต้นไม้หลังต้นไม้ ยังไง จังหวะนี้ก็ปาระเบิดไปหนึ่งลูกเป็นระเบิดน้ำแข็งแบบสามต่อนี่แล้วก็ปาไปสองสามเม็ดเอ้ยมันเหมือนมันจะหนีจังหวะนี้ผมก็เปิดโล่สวนเลยมาดิมีโล่เยอะด้วยนะ วัดเชิงว่าวัดเชิงอ้าวยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าอะดิโอ้โหคุณดูดูดิ คือแบบว่ายิงไม่เข้าเลยนะคือแบบว่าโคตรถึกคุณดูเซตนี้ลองไปเล่นกันดูได้นะครับคุณดูก็ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะและที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะคุณดูเออฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะแล้วเหมือนจะมีคนยิงผมว่ะจากข้างบนนะเมืองเนี้ยเฮ้ยผมเจอแล้วไอ้เสื้อขาวคาราเต้ มาดิอย่างนี้ต้องวัดเหลี่ยมวัดเชิงกันสักหน่อยก็มาดิครับยังไงโอ้ยเฮ้ย กรอบผมหายมาดิมาดิเอ้า ฮะเลือดเหลือสิบสองโอ้โหเกือบตายแล้วคุณดูคือผมไม่น่าไม่น่าเล่นเลยคือเมื่อกี้ไม่มี skill เคนตานะ เป็นไงโอ้โหได้มาแค่เก้า kill นะบวกไปสามสิบเราไปเจอเกมหน้ากันเลยดีกว่าขออนุญาตแก้แค้น มาและในเกมนี้นะคุณดูก็เดี๋ยวเราจะมาล้างตาแล้วกัน กดมาโซโล่นะครับมาที่เมืองอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยไม่ได้เล่น patch นี้นานนะ ไม่รู้ว่าไอ้ map นี้มันชื่อว่าเมืองอะไรนะคุณดูผมลืมแล้ว N N อะไรสักอย่างนี่แหละใครรู้ก็คอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปได้นะคือผมไม่ได้เล่น แบบนี้คือแบบนานมากนะคุณดูเอาจริงๆ แล้วเหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้า ยังไงอ้าวไอ้น้องชายไอ้เสื้อเหลืองไอ้เสื้อเหลืองยังไงพี่เปิดโล่พี่เปิดโล่ยิงไม่เข้าแถมเด้งเลือดแถมเด้งเลือดแบบนี้ก็แตกไปหนึ่งตัว โหได้ kill ฟรีต้น season ไม่ใช่ต้นเกมเราได้ kill มาแล้วนะครับหนึ่ง kill แล้วก็ได้โล่มาสิบห้าหน่วยแล้วนะ มา พันยากันก่อนนะคุณดู ก็ต้องขออภงขออภัยด้วยนะเวลาผมพูดมันก็จะแบบว่า อ่าจะมีเสียงฟืดฟืดฟัดฟาดเฟียดเฟียดสักนิดสักหน่อยนะคุณดูเพราะว่าช่วงนี้แบบ เป็นหวัดสักนิดนึงนะเออ ก็พยายามลงคลิปให้น้องๆได้ดูนะ แล้วเหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้าออกเฮ้ยข้างหน้า และจังหวะนี้ก็หยิบมาปืนผิดกันเรียบร้อยดิโอ้โหเมื่อกี้คือควักปืน
Double kill.
ยู เอ็ม พี มายิงเฉยเลยนะคุณดูเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มันมีคนโดดมามีคนโหนสลิงมาอย่างนี้ยังไงยังไงไอ้น้องชายยังไงโอ้โหแล้วมันตั้งไอวอล ยังไงเฮ้ยมันวิ่งหนีไปไหนแล้วคุณดูโอ้วิ่งอย่างไวเลยวิ่งอย่างไวเลย เดี๋ยวปล่อยไปก่อนที่เราได้โทก้อนโอ้โหโทก้อนลูกรักมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเราตามไล่ตัวเมื่อกี้นะคือมันวิ่งไปไหนแล้วอย่างไวเลยนะคุณดู ไปไหนแล้ว ไวเกินเฮ้ยไม่เจอว่ะมันน่าจะหนีไปแล้วนะคุณดูปล่อยไปนะปล่อยไปถือว่า ให้เขาไปฟาร์มของนะ late game เจอกันเออโอ้โหแล้วข้างบนมีคนยิงกันนะคุณดู เดี๋ยวฟาร์มของที่เมืองนี้กันก่อน ตอนนี้เราก็ได้มาสองคิวนะ แล้วก็เราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะไม่รู้ว่าจะเจอ คนหรือเปล่านะนี่ก็ฟาร์มยาวๆแล้วกันได้ยามานะ แล้วก็ จะเล่นเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด แล้วกันคุณดูเกมนี้ จะเล่นเป็นคู่หู เอ็กซ์ เอ็ม แปด วี เอส โทกอนลูกรักของเพ่นะคุณดูก็สำหรับปืนชาร์จนะครับเรียกได้ว่าปืนโทกอนนะครับเป็นปืนที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะนิยมนะไหนใครชอบเล่นโทกอนคอมเมนต์กันบอกใต้คลิปกันหน่อยนะว่าเฮ้ยพี่ผมชอบเล่นโทกอนอะไรอย่างนี้นะส่วนตัวผมก็ถามว่ามันมันแรงไหมมันก็แรงนะโทกอน โกงด้วยนะคุณดูสำหรับใครที่ชอบเล่นนะคุณดูผมว่าชอบชอบเล่นเป็นอ่าโทกอนนะแล้วก็ซองใหม่อันนี้จะเป็นคู่หูนะที่ผมชอบเล่นมาก แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีไอวอลนะครับน่าจะมีการปะทะเกิดขึ้นนะแล้วก็เฮ้ยโอ้โหแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนยังไงจังหวะนี้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ลากกระบาลล่วงไปหนึ่งเอาเฮ้ยดาวได้ไงครับนี่อ๋อมีเข็มชุบซ้ำดิรออะไร
Triple kill.
โอเคแล้วได้มาสามคิวแล้วนะคุณดู สวยสวยไอ้นี่มีเข็มชุบขออนุญาตหลอยเข็มชุบแล้วกันโอ้โหนี่ของดีจัดเลยคุณดูดูดิ ฟูฟูฟู โอเค ไปแล้วเราย้ายเมืองกันก่อนนะคุณดูรู้สึกว่าน่าจะมีคนอีกถ้าถ้าผมถ้าผมไม่ได้นะเดานะ แต่ใครว่ากดโซโล่แล้วจะเจอกากนะครับคุณดูคือเอาจริงๆคือมันไม่เจอกากนะไม่เจอแต่แบบว่าตึงๆนะคุณดู เออถามว่าตึงไหมมันก็ไม่ตึงมากหรอกแต่ว่า อ่ามันมาหลายทิศทางนะเราอาจจะมองไม่เห็น อาจจะโดนหลอยตายได้นะคุณดู อ่าตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าเสียงขึ้นจมูกแล้วนะ <laughs> เออคือแบบว่าตอนนี้คือจมูกมันตันนะคุณดูเออ <coughs> ขออภัยด้วยนะแล้วเหมือนผมจะได้ยินเสียงรถอ่าไอตัวนี้มันนั่งอะไรอยู่ในรถนั่งอะไรอยู่ในรถแบบนี้แบบนี้ก็เรียบร้อย
Quadra kill.
คิวฟรีอีสปอร์ตว่ะ มาแล้วได้มาสี่คิวแล้วนะ โอเค โอ้โห แล้วใครดูผมอยู่ครับเนี่ย ถึงกับดูถึงสามคนกันเลยทีเดียวเชียวนะ แล้วก็ เอ้ย มีศพฟรี เอ้ย มีคนยิงผมว่า เดี๋ยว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  โอ้โห มีคนโดนกับดักระเบิดผมด้วยนะคนดู ที่ผมวางไว้ มาดิ ขอ ขออนุญาตเอาไอ้ตัวนี้ก่อน หัวแตกไปหนึ่งตัว ไหนไอ้ตัวเมื่อกี้ เอ้ย เดี๋ยวเราซื้อนี่ก่อนนะคนดู ซื้อเป็น อ่า หมวกดีกว่านะคนดูนี่ หมวกสาม แล้วก็ที่เสริม ice wall สักสิบลูกนะคนดู เพราะว่าเราจะต้องใช้ ice wall เยอะนี่ ไอ้นี้ไม่ต้องใช้ ใช้เสริม ice wall เยอะมานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปตามล่าไอ้ตัวเมื่อกี้ก็เลยดีกว่าที่มันยิง อ่า เฮ้ย ที่มันโดนกับดักระเบิดผมนะคุณดู คือเมื่อกี้ คือเรียกได้ว่า patch patch นี้นะ หลังๆมานี่คือเรียกได้ว่า อ่า กับดักระเบิดนี่คือ damage อย่างกับตดนะ คืออย่างเบาอ่ะ เออ เรียกได้ว่าโคตร โคตรอ่อนนะ เออ กับดักระเบิด patch เนี้ย ใครมีเกาะสีนี่คือโดนดอกละยี่สิบ ถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะ คือแบบว่าเกาะสีนี่โดนทีเกือบตายนะก็ดู เออ รู้สึกว่าเขาจะโดน nerf เยอะ แล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้านะ จังหวะนี้โผล่มาผมจะโชว์ step กระโดดยิง เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าก็มีคนนะ ตรงหลังต้นไม้ มาดิ มาดิ โอ้โห ลากกระโดดยิงหัวไหมโดนเลยทีเดียวเชียว ทีนี้ก็หย่อน หย่อนบอมไปเม็ดนึง ยังไง โอ้โห ติดต้นไม้ ถ้าเป็นปืนไฟนี่คือล่วงไปแล้วนะ มาดิ รู้สึกว่ามี เอ้ยเอ้ยมันเหมือนจะมีคน อุ้ย ข้างหลัง หลังเข้า คนดูหลังเข้า เฮ้ย มีคนเปิดโดนเข้าหาผมว่ะ เดี๋ยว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  ตอนนี้ต้องเอาไอ้ตัวหน้าก่อนนะ แล้วก็จะขึ้นไปเล่นตัวข้างบนดีกว่า เมื่อกี้คือน่าจะมีตัวข้างบนด้วยนะ ผมเจอแล้ว มี ice wall แบบนี้ เรียกได้ว่า เฮ้ย มีคนโดดมาใหม่ แล้วจังหวะนี้เหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้าใกล้ๆ เอ้ยเอ้ย มีคนข้างหน้าตรงนี้ เปิด เปิดมาดิ ยังไง ยัง ยังไง นี่ไง พี่มันถึกกว่านะไอ้น้อง เปิดโล่เจอเปิดโล่นะคนดู ใครถึกกว่าก็ชนะไป แล้วเมื่อกี้เหมือนจะมีคนโดดมาใหม่แถวนี้ โอ้โห ฟาร์มของกำลังเพลินแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคน โอ้โห ตายต่อหน้าผมเลยทีเดียวเชียว ยังไง ยังไง ข้างหน้ามีคนไหวหรือเปล่า โอ้ย หลังเข้า หลังเข้า หลัง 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 โอ้โห เรียบร้อยว่ะคนดูเกมนี้ โอ้โห ไม่ไหว จบมาที่เท่าไหร่ครับเนี่ย สิบห้า คนดู ก็จะประมาณนี้นะคนดูไว้เจอคลิปหน้า โอ้ my god กันเลยที